มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เห็นบอกว่าเคยใส่กางเกงในของกันและกันมาแล้วด้วย
เอาอะกางเกงในมีกี่ตัว
เอามาสองตัว ทำไม ไม่ได้เอามาป่ะ
ลืม
จะเล่นน้ำเหรอ
ใช่มีพอพี่ยืมไหม
มีสองอันอันตัวนึงกูใส่ยืมกูไหมล่ะตัวนั้นน่ะ
ใส่ยัง
เอายังไม่ใส่ยืมไหม
อ่าได้ตัวนั้นยืมได้
โอเคไม่ไปเอาอยู่ข้างบนไป
เออเออเออ
จริงๆแล้วผมใส่แล้วครับแต่ผมยังไม่แกะป้ายทุกคน เขายืมผมครับ
มันเป็นงานที่เราจะต้องได้ลงน้ำแล้วคราวนี้
ครับ
เราไม่แจ้งก่อนเราก็ไม่ได้เตรียมกางเกงในมา
ครับ
แล้วคราวนี้พอลงน้ำแล้วผมก็เลยไม่มีกางเกงในใส่กลับบ้านแล้วผมก็เลยถามว่าคุณนุ๊กมีกางเกงในกี่ตัว
แล้วลูกมีกี่ตัว
ผมมีพอดีพี่เหลือตัวเดียวตัวสุดท้าย
ทำไมวันนั้นเต็มมาเผื่อล่ะ
ไม่ได้เตรียมเผื่อครับใส่แล้วแต่ยังไม่ซัก
ไม่ใช่ครับ
เคยรู้มาก่อนไหมเนี่ย
ยังไม่ยังไม่ใส่แต่ผมอ่ะก็แกะกล่องออกแล้วผมผมก็กวนเขาแหละเออ
ใส่แล้วใส่แล้วใช่ไหม
อันนี้อันใหม่ก็เลยเอาให้เขาใส่เขาใส่แล้ว
ครับ
กูหกมึงเฉยนะกูกูใส่แล้วนั่นอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วโกหกกันหยอกแล้วมันมีใน TikTok ด้วย
แต่แน่นอนเวลาบางทีเนี่ยแฟนคลับเนี่ยฝากนุกไปให้ปายหน่อยฝากปายมาให้นุกหน่อยเคยไหมที่มาลัยนั้นเนี่ยไปไม่ถึงอีกหนึ่งคน
หลังๆมีบ่อยมาก ต้องบอกต้องย้อนกลับไปด้วยด้วยการที่ผมรักเพื่อนมาก เวลาเขาเอามาฝากฝากให้ปายหน่อยโอเคผมผมเก็บไว้ให้ผมอาสาผมจะอาสาทุกๆคนเอาวันหนึ่งก็อาจจะสิบคนอะไรเงี้ยก็ถ้าฝากคนละคนละหนึ่งร้อยก็น่าจะเป็นพันหนึ่ง
ละ
ผมอาสาแต่จริงๆแล้วอ่ะเราจะชอบที่จะเอามาแล้วอ่ะเลี้ยงข้าวเพื่อนซื้อขนมให้เพื่อน
ว่าเลี้ยงทีนึง
แล้วเป็นเงิน
พันหนึ่งเนี่ยเราได้ถึงพันหนึ่งไหมปาย
ไอติม
ข้าวข้าวที่เขาไอติมเหรอ
ไอติมสองแท่งครับแค่นั้นก็ดีใจแล้ว
น้อยมากน้อยมากที่แบบว่าถ้าเขาเลี้ยง
ไม่ดีนะ
ไม่ดีนะ
อย่าพูดนะ
ก็น้อยมากน้อยมากที่แบบว่าถ้าเขาเลี้ยง
ไม่ดีนะ
ไม่ดีนะ
อย่าพูดนะ
ก็น้อยมากน้อยมากที่แบบว่าถ้าเขาเลี้ยง
ไม่ดีนะ
ไม่ดีนะ
อย่าพูดนะ
ก็